ขณะนี้เวลา สิบเก้านาฬิกา สามสิบสามนาที ปิกมาอยู่ด้วยกันในรายการ สารธรรมยามค่ำ ตามปกติแล้วก็จะเป็นรายการ ธรรมะบันเทิงใจ ดำเนินรายการโดยท่านพระครูปลัดณัฐพงษ์ทิตวุฒิศิริ เจ้าอาวาสวัดดอนจันทร์ ตำบลเวียงกะหลง อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย วันนี้อาตมาภาพพระครูอภิวัฒนวิกรมมาดำเนินรายการแทนท่านณัฐพงษ์ เนื่องจากว่าท่านก็คงจะติดภารกิจ เมื่อตะกี้ชั่วโมงแรกนั้นได้อู้ค้างไว้ว่าจะนำเรื่องราวในอดีต ที่โพธิสัตว์เจ้ามีจิตใจเด็ดเดี่ยวในการสร้างบารมี เพื่อจะบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เปลี่ยนจากการเป็นผู้ฮับมาเป็นผู้ฮื้อ ฮื้อแม้กระทั่งชีวิต เรื่องราวเป็นอย่างใดนั้นเจิญจวนฟังดังต่อไปนี้ ในอดีตกาลมีเศรษฐีอยู่ท่านหนึ่งชื่อว่าเศรษฐี วิสัยหะ เศรษฐีคนนี้มีทรัพย์ถึงแปดสิบโกฏ แล้วก็หุมทำบุญนะ หุมฮื้อตาน เศรษฐีนี่บริจาคทรัพย์ถึงวันวันละหกแสนกหาปณะ นอกจากนี้ก็ยังชวนคนในครอบครัวฮื้อตานรักษาศีล ชื่อเสียงที่ดีงามของท่านก็ขจรขจายไปทั่วทุกสารทิศ จนได้รับความเคารพยกย่องความนับถือจากคนทั่วชมพูทวีป แม้เหล่าเทวดาก็ยังแส่ซ่องสาธุการ กล่าวขานถึงท่านเศรษฐีเป็นประจำจนเป็นเหตุให้ท้าวสักกะผู้เป็นใหญ่ในสวรรค์จันดาวดึงส์ ลองใจท่าน ว่ามีศรัทธา แน่วแน่หวั่นไหวเต้าใด มั่นคงก่อ ท้าวสักกะเทวราช อันเป็นใหญ่ในสวรรค์ก็เลยบันดาลให้ทรัพย์ ของท่านเศรษฐีเสี่ยงไปหายไป หมดไป แม้แต่ข้าวเปลือกก็ดีน้ำมันก็ดีน้ำอ้อยก็ดีหมดไปเสี่ยงไป เจ้าหน้าที่แผนกจัดของตาลก็มาบอกท่านเศรษฐีว่าโอ้พ่อเศรษฐี บ่เดี๋ยวนี้นะ กองเสบียงกองคลังเนี่ย โฮงตานเนี่ยบ่มีอาหารแล้วเนอะบ่มีอะหยังจะบริจาคแล้วเนอะ ถึงอย่างอันท่านเศรษฐีก็ได้อู้กับภรรยาว่าเออตานคือชีวิตของเฮา ชีวิตที่บ่มีการฮื้อเป็นชีวิตที่บ่มีประโยชน์ถึงอย่างใดเฮาก็บ่หยุดเนาะ ต่างคนก็ต่างให้กำลังใจกัน เศรษฐีก็บอกให้ภรรยา ไปค้นในบ้านแห่งกรรม ในที่สุดปะใส่เคียวเคียวเกี่ยวหญ้าอันนะ ท่านเศรษฐีก็ชวนภรรยาออกไปเกี่ยวหญ้าเพื่อเอาไปขาย ไปขายได้ทรัพย์มาส่วนหนึ่งก็ไปซื้ออาหารแถมส่วนหนึ่งก็แบ่งให้ตาน วันหนึ่งหาบหญ้าไปขายได้เงินมาหลาย ได้มานักก็แบ่งส่วน ส่วนหนึ่งก็เอาฮื้อหมู่ที่เปิ่นขอทาน เออแต่ขอทานนี่มีนัก บอกกองเศรษฐีฮื้อก็ลุ่มมาให้ไหม เมื่อหมู่ขอทาน คนหนึ่งบ่ได้ก็ขอร้องฮื้อมาช่วย ฮื้อท่านเศรษฐีช่วย ท่านเศรษฐีก็เลยเอาส่วนที่ตัวเก่าจะกินจะใจน่ะ เอาฮื้อขอทานไป ทำอย่างเนี้ยญาติโยมติดต่อกันหกวัน ไปเกี่ยวหญ้ามาขายได้มาก็แบ่งมาเอามากินพ่องเอาฮื้อขอทาน มาถึงวันที่เจ็ด ขณะที่ท่านเศรษฐีกำลังหาบหญ้านะ เนื่องจากว่าเปิ้นอดอาหารเนาะ ส่วนที่ตัวเก่าจะซื้อกินก็บ่ซื้อกินน่ะเอาไปทานเหียอดอาหารติดต่อหลายวัน เป็นปีอะเนาะ รู้สึกหน้ามืดตาลายเป็นปี ล้มลงไป พญาอินทร์หันอาการของท่านเศรษฐีพญาอินทร์ก็เฝ้าพอตลอดเฝ้าดูตลอด ทันทีที่ท่านเศรษฐีได้สติ พญาอินทร์ก็ถามว่าเมื่อก่อนท่านมีทรัพย์นัก แต่ตอนนี้ตุกยากสิ้นเนื้อประดาตัว เพราะฮื้อนั่นนะเพราะตานนั่นนะตานอย่างล่ำเหลือ การฮื้อตานนี่ไม่ได้ช่วยอะไรอย่างนะมีก็เสี่ยงกับเสี่ยงนะ ฉะนั้นตอนนี้ไปนี่บัดท่าตานแล้วเนอะ เออ เมื่อท่านประหยัดก็จะมีทรัพย์เพิ่ม นะ ถ้าท่านให้คำมั่นสัญญาแก่เฮาว่าจะบัดตานแล้วตั้งแต่นี้เป็นต้นไป นะท่านจะบ่ฮื้อตานแถม นะท่านก็จะได้เป็นมหาเศรษฐีตามเดิม ท่านเศรษฐีก้อยๆมืนตา แล้วก็บอกว่าท่านเป็นไผ เป็นจะได้ถึงมาอู้กรรมที่บ่เป็นมงคลเข้าหูเฮานี่ พญาอินทร์ก็ตอบว่าเฮาเป็นพญาอินทร์ เป็นเต้าสกะเทวราชองค์อินทร์อยู่บนสวรรค์จันดาวดึงส์ ท่านเศรษฐีก็เกิดความสงสัยก็เลยถามว่าโอ้ธรรมดา พญาอินทร์เต้าสกะเทวราชเนี่ย เปิ้นสรรเสริญการฮื้อตาน ในการสมาทานศีลรักษาอุโบสถศีล ประพฤติปฏิบัติ อันเนี้ยถึงจะได้เป็นพญาอินทร์แต่เหตุใดวันนี้ พระองค์ถึงมาห้ามการฮื้อตานเสียเอง นะ พญาอินทร์มาอาจจะห้ามเศรษฐีได้พญาอินทร์ก็ถามว่า ท่านฮื้อตานเพื่อประโยชน์อะไร เพื่อประโยชน์อันใด ท่านเศรษฐีตอบว่าข้าพเจ้าฮื้อตาน เพราะบ่ได้ปรารถนาจะเป็นท้าวสักกะเทวราช แต่ข้าพเจ้าปรารถนาจะสำเร็จสัมมาสัมโพธิญาณ ท้าวสักกะเทวราชได้ฟังอย่างนั้นก็ชื่นชม ในจิตใจแน่วแน่ของท่านเศรษฐีว่าเป็นผู้ที่มีจิตใจสูงส่ง ปรารถนา จักได้บำเพ็ญบารมี ทีนี้พญาอินทร์ก็เอามือลูบหลังเศรษฐีเศรษฐีก็ ถูกท้าวสักกะเทวราชพญาอินทร์เอามือลูบหลังร่างกายที่ อ่อนแห้งก็มีบ่ามีแห้งขึ้นมากระปี้กระเป๋าขึ้นมาเลย โดยอานุภาพของพญาอินทร์ทรัพย์สมบัตินั้นเกิดขึ้นมากมายใจบ่มีวันหมดวันเสี้ยงตั้งแต่นั้น ท่านเศรษฐีก็ฮือตานเต็มที่แล้วกับนี่ดูต่างตานนี่ จนหมดอายุไขนั่น ท่านผู้ฟังได้ฟังแล้วเนี่ยเฮาทั้งหลายจะไปเป็นคนตระหนี่ จะไปเป็นคนขี้จิตระหนี่ในการฮือตานมีต่อใดก็ทำไป ขอฮือได้ทำ นะ จะไปดูถูกของตานตัวเองถึงแม้เพียงเล็กน้อย เฮาพอโพธิสัตว์เจ้าในการก่อนเป็นแบบอย่าง ถึงคราวอัตคัดขัดสน เปิ้นก็บ่ท้อเปิ้นก็บ่ท้อแท้ในการที่จะฮื้อตาน ตานะปารามีเฮาสวดกันนะ เป็นปารมีแรกนะที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ต้องสร้างให้เต็มก่อน เพื่อเป็นเครื่องสนับสนุนในการที่จะสร้างบารมีอันอื่นต่อไป ฉะนั้น ทานบารมีก็เลยเป็นสิ่งสำคัญ สำคัญที่เราจะขาดบ่ได้ ถ้าหากชีวิตเราบ่ได้สั่งสมความดี บ่ได้ทำตานะบารมีก็เหมือนรถที่บ่มีน้ำมัน รถราคาแพงต่อใดก็เดินไปบ่ได้วิ่งไปบ่ได้เพราะน้ำมันบ่มี บ่อาจจะนำพาชีวิตของเราไปสู่จุดหมายปลายทางการที่จะไปสู่จุดหมายปลายทางเข้าสู่พระนิพพานนั้น เราจะต้องเตรียมเสบียงในการเดินทางไกลให้พร้อม นะการเดินทางนี่ เตรียมตรูเตรียมตัวก่อนแต่งเตรียมแบ่งก่อนเดินทางเตรียมน้ำก่อนแล้ง เตรียมน้ำก่อนแล้งเตรียมแบ่งก่อนเดินทาง เฮาเป็นนักสร้างบารมี ตัวเฮาเองตัวเฮาก็ดูแบบอย่างของนักสร้างบารมีในการก่อน เมื่อเดินทางการเดินทางชีวิตเฮาก็จะได้ปลอดภัยเนาะประสบชัยชนะทุกภพทุกชาติ นะ วันอื่นวันหลังวันหน้าวันตาเฮาก็จะได้มาปะกันแถมเนาะญาติโยมท่านทั้งหลาย พอแล้วก็คงจะปวดเนอะวันเสาร์ที่สิบเจ็ด วันนี้เป็นกรณีพิเศษนะ เอ้าได้อู้ได้จาก็พอสมควรเวลา ต่อนนี้ไปไผจะโทรมา เปิดสายแล้วเนอนะ เปิดสายให้โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด สาม หก หก สาม สอง สองอ่ะ เปิดเบอร์โทรให้โทร แล้วกำเดียวสองทุ่มปลายไปหน่อยก็ฟัง หลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทินเนาะ ได้รับฟังกันพระธาตุม่อนจอมพอแต่เจ้าก็ขอหลวงพ่อได้ประคับประคองเวลา จัดแตนไปช่วงตีห้าถึงหกโมงก็สัญญาณอินเทอร์เน็ตกับอาตมาก็รุ่นด้วยนะ ก็เดี๋ยวก็เงียบไปก็เดี๋ยวก็ดังมาว่ะ ตอนเขาอยู่วัดนี่มันเป็นอย่าง ออกวัดไปก็ดับด้วยก้นว่ะ เออถูกได้แปลงไปด้วยนะ เจริญปอน
<coughs> กราบไหว้สาเจ้าท่านพระคุณ
อ้าว จากที่ไหนรายงานตัว
จากแม่แก้ว วัดท่าบ้านไม้วังเหนือ
อ๋อ อืมแม่แก้ววัดรังแต่เจ้าก็ไปวังเหนือนะแต่เจ้านี่
จังหวัดลำปาง
อือฮึ แต่เจ้าก็ไปวังเหนือ
บ้านอันนี้ก็ท่านพระคุณยังไม่แอว
โอ้มันฝั่งมันหีบแม่เฮ้ยขนาด จูดล่นจูดล่นนะ ถึงวัดปอคำอ่ะ
จากอัน
เออ
วังเหนือมากกับกิโลเดียวแล้วเจ้า
อืมไปบ้านแม่แก้วแม่แก้วอ่ะ
เจ้า
อยู่บ้านไปเต็มมุหกะวัดบ้านใหม่บ้านไผ่กลางไผ่นั่นกะไปหั่นน่ะ อืมยินดีเนอ
อ๋อ ไปที่
อืม
ที่เป็นเขียนเนาะ น้ำตกวังแก้วเขาตรงขึ้นมา
อ๋ออันกะไปตอนนั้น
กิโลเดียวนะเจ้า
โอกาสหน้าเนอะ
เจ้า
โอกาสหน้าก็ไปสาธุเจริญพร
เจ้าฟังอยู่เด้อท่าน
จากที่ไหน โทรจากตังใด
พระเจ้าหมู่สิบได้รอเจ้า
อ๋อ แต่โจกอยู่กันตั้งแต่เมื่อแรงแล้วเนาะ
เจ้า
โอ้วันนี้มาราธอน
เจ้า
<laughs> อ่า
กำลังใจได้ท่านเด้อ
ชัดเจนดีเนาะ
เจ้าชัดเจนดีเจ้า
อนุโมทนา
เจ้าไว้ใจเจ้า
สาธุสาธุ เจริญพร
ครับกราบไหว้สาครับท่านอาจารย์
อ้าว ป่อบุญธรรม
ครับผม
บ้านโป่งหนอง
ครับแม่นแล้ว
อนุโมทนา ฟังชัดดีเนาะ
ครับครับชัดเจนดีครับ
ติดตามตลอดโอ้ดีแล้วค่ะ โมทนาบุญด้วยเนอ
ครับกราบไหว้สาคร
สาธุสาธัุอ้าว
บ
เจริญพร
ไหวสาเจ้าพระครู
อ้าวแม่จันเวียงตะการ
โอ้พระอินทร์ตัวนี้ขึ้นดีเลยอิสากูเปิดไปปีแม่พระอินทร์แทนมันตา
ใจ เออเปิ้นลองใจใจอิจฉางเก่า <laughs> ลองใจบ่ได้
จนเหลือยังสักอย่างเพิ่นก็ตึงเกี่ยวหญ้าไว้ขายไว้ตานอยู่นี่ละโอ้ใจ
อืม ลองใจ ว่าจะมีจิตใจเด็ดเดี่ยวก็อิ่มได้
นี่เป็นหนึ่งเลย
โมทนา
เจ้าไว้สาเจ้า
สายต่อไป ศูนย์เก้าเก้าแปดสามหกหกสามสองสองอ้าว โทรเข้ามา มีเวลา เจริญพร
เจ้ากราบนมัสการเจ้าท่านพระครูเจ้า
แม่จันแม่จัน
เจ้าฟังตลอดแต่เจ้าแม่ก็ตื่นมาฟังตีสี่สายหน่อย
สองจันนี่แหละตัวเอง ฮะ โอ้ สองจันนี่ตัวกันมาเนี่ยนี่
เจ้า
จันเจียงใหม่จันเจียงไฮ้
ตอน การตอนสามโมงนี่แม่ก็ฟังนะฟังอยู่ฟังตรงนี้แต่แม่ถึงได้
บ่ายสองเนี่ยบ่ายสามเนี่ย
เจ้าบ่ายสาม
เออตะกี้นะ
ตะกี้นะ
อืม
เจ้าฟังทางโทรศัพท์นะ
แต่เดี๋ยวนี้มันมีมันมีอินเทอร์เน็ตนี่มันง่ายกะ
พอโทรศัพท์ เจ้า
ออนไลน์ฟังออนไลน์
เจ้า ก็แต่ว่าแม่ไปกาดแม่ก็ฟังทุลุงน้องอ่ะ
เนาะ อืมเอออันนะ
กาดว่า สองชั่วโมง
เออนั่นเกี่ยวกับคลื่นแล้วเหรอเนาะ มันเกี่ยวกับคลื่นวิทยุละฟังออนไลน์
เจ้า ไป แต่ก็ กาดเขาฟังเนี่ยเขาก็ฟังอยู่วิทยุเขาก็เปิดอยู่หรอแม่กาแต่ว่า
อืมนั่นไง
เปิดข้างฮะแม่กะเปิดของใครของมันนะ
เออเออ ฟังของไผมันน่ะกะเฮาห่มเฮายี่เฮาก็ฟังเฮาอย่างกะ
แต่ไม่ใส่ฟัง ฟังฮะแต่เขาบอกว่าไปเปิดตู้เจ้าที่ไหน
เออเออเออ
แม่เนี่ยไอ้หรอ
ก็อย่างงานป้อยหลวงนะครับมันกับหนังผ่องลำวงผ่องมวยผ่อง
เจ้า
<laughs> สูนกันไปอะ
ผมเมืองปานวันนั้นเนี่ยก็พอมันค่ำนะ
เออดีนะกะ
ฟัน
เอ้า
จนจนท่านตู้ลุงดอยอู้เนี่ย
จนแล้วหมดเลยเนาะ
เจ้าเมื่อคืนมาฟังก็แกงวิทยุกันเลย
อืม <laughs> เออ
จับอกจับใจมันก็อีหนอ
เออ ดีแล้วกะ
เจ้าเจ้าฟังตลอดเลยเจ้าเจ้าติดตามท่านอยู่เนอเจ้าเจ้ากัด
โมทนาเนอะ สาธุ อันนี้แม่จันเอิบ <laughs> แปลงโทเน่าเอิบตุลุงดอยว่าแม่จันเอิบ <laughs> ศูนย์เก้าเก้าแปดสามหกหกสามสองสอง ศูนย์เก้าเก้าแปดสามหกหกสามสองสอง เจริญปอน
ไหว้สาเจ้าท่าน
จากตังใดไก่ไก่
นันนันทาราม
อ๋อนันตาราม หืม
เจ้าฟังตลอดเน้อไม่ได้โทรมาบดา
โอ้ นันนันตารามในเวียงกะ
เจ้า
โอ้แล้วเดี๋ยวนี้ฟังตังใดเนาะ
ฟังงานขึ้นอันนี้ก็ร้อยสี่นี่แหละเจ้า
โอ้ร้อยสี่นี่ก็เปิ้นฮับเวลาใดนี่เปิ้นฮับตั้งแต่เวลาใด
เจ้า
แม่
รู้นะฟังตลอดตั้งแต่ก็ออกมาเจ้าตั้งแต่ก็ออกมาแรง
อืม หมายถึง
มาเมื่อวานตะกี้ก็ฟังเจ้า
หมายถึงงั้นที่อาตมาอู้แม่แรงเดี๋ยวนี้กะเดี๋ยวเนี่ยเปิ้นเปิ้นฮับตั้งแต่กี่โมง
เจ้า เจ้า ประเดี๋ยวนี้นะเจ้าฟังร้อยสี่นี่กะเจ้า
อ่าเปิ้นฮับตั้งแต่กี่โมงแล้ว
รู้นะเจ้าได้เปิดฟังประเดี๋ยวนี้เจ้าเนี่ยอย่างแล้วเจ้ามาเปิดจับพอดี
อ๋อ เปิดจับอีเตอะเนาะอ๋อ
เจ้า
อ๋ออ๋ออ๋อ ยินดีเนอะ
วันพุธก็ฟังเอกอะ
อืมดีละนันตารามในเวียงเนาะ
เจ้าเจ้าเปิ้นดันถ่ายทอดอัน
อืม
ที่อัน
เมืองปานน่ะอืมเออดีละกะ
ลำปางวันนั้นก็ฟังนะเจ้าประมาณนะ
เหมือนเราได้ไปงานด้วยเนาะ
เจ้าเป็นกำลังใจให้ท่านเนอ
โอ้ ขอบคุณเนอะ ขอบคุณ
เจ้า
ศูนย์เก้าเก้าแปดสามหกหกสามสองสองเจริญปอน อ่าโทรมาต้องปิดวิทยุเหียก่อน ปิดวิทยุก่อน เออเอาจบข่าวกดวางไปเลย <laughs> เวลาโทรมานี่จะต้องปิดวิทยุเหียก่อนแล้วก็อู้กับโทรศัพท์ เจริญปอน
กราบไหว้สาเจ้าท่านพระครู
จากตังใด
อันจาก เวียงปะเวียงปะเป้าเจ้าบ้านประจำเจ้า
โอ้ไอ้อย่างอย่างกึดจัดเหมือนแม่ขมูล
บ้านประจำเจ้า
เอออังกะยังมา ยังมาลิ้นวันกันเลยกึดจัดเหมือนเนี่ยประจันเนี่ย
บ้านประจำ เจ้า
โอ้
แต่ว่าแม่ก็เอาไปซื้อวันนั้นที่เช้าแม่ก็เอาน้ำพริกตาแดงไปเจ้า
อื ม เออได้กินหมดเนาะ
<laughs>
ที่เปิ้นเอาไปเลี้ยงอันเพนน่ะได้ฉันหมดกูอย่าง
เจ้า น้ำพริกผัก น้ำพริกผักหนึ่งเจ้า
อืม โอ้ ได้ฉันได้กินหมดครูบาอาจารย์ตั้งหลาย
เจ้าได้ใส่บะกอกกับท่าน
ดีกะใช่กะ อืมใช่อยู่
เออ <laughs> ได้บะกอกไปสี่ห้าแกนเนาะ
เออ เออ ดีแล้วอืม
เจ้าเจ้ากราบไหว้สาเจ้า
โมทนา อ้าวโทรเข้ามาเอาประเด็นนี้เป็นว่าร้อยสี่ก็ได้ยินเนาะฝายหิน หนึ่งศูนย์สี่จุดห้าศูนย์ อ่าก็เอ๊ะรายการอื่นเปิ้นบ่มาก็แต้นกันไปนะ เออครูบาอาจารย์สเตอร์เปิ้นติดงานติดหยังกันเขาก็แต้นกันไปก็ลากันไป ศูนย์เก้าเก้าแปดสามหกหกสามสองสอง จะเริญปอน
เออไหว้สาเจ้า
อยู่ที่ไหนตั้งได้
อยู่น่านนาน้อยเจ้า
อืมเมืองน่านก็มาแล้วเนาะอ๋อ
เออ
นาน้อยชื่อแม่หยัง
น่านนาน้อยเจียงของบ้านเจียงของบ้านประซักเจ้า
ชื่อ เจียงของ ชื่อแม่หยังอ๋อหืม
เป็นแม่สีคำเจ้า
แม่สีคำอีกอะ
เจ้าเจ้า
อืม ฟังตั้งแต่กี่โมงมาแล้ว
โอ้พังต่อเนี่ย สามโมง
ดูต่าง
วันนี้ก็พังก็เจ้าเนาะ
โอ้ดูต่างฟังเนาะ
วันแล้ว เออตัวต่างฟังเจ้า
อืม
น่ะฟังเป็นประจำแล้วก็บ่ได้โทรบ่ตันเขา
เออยินดีนักนักพี่น้องเมืองน่านนะ
เจ้าเจ้า
อยู่ดีมีสุขก็กว้างขวางกันไปสะเตื้อญาติโยมเขามีพี่น้องทั้งปุ้นก็มี เมืองน่านมาอยู่เชียงใหม่ก็มีเชียงใหม่ไปอยู่เมืองน่านไปอยู่ละปูนไปอยู่เชียงไฮ้ก็มี เออเวลาได้ยินบ้านนั่นบ้านนี่โทรมาอู้กันล่ะเวลาปะกันนี่ เออม่วนกันไปเชื่อมร้อยร้อยจิตใจใส่กัน เชื่อมโยงจิตใจเจริญพร
เจ้ากาวิสาเจ้าท่านพระครูเจ้า
อ๋อแม่สรินทิพย์เนาะ
เจ้า แล้วจีเปิ่นฮับตะแกนทุ่มกึ่งพุ่นละเจ้า
จาก อันกะอ๋อจากเมืองน่านไปกรุงเทพปุระนะ
เจ้า แต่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 เจ้า
อ๋อ
อันแม่พอดีอันเปิ่นมันเวลาเปิ่นจะถ่ายทอดมันจะมีเสียงเตือนแม่ว่าจะ
เออเข้าท่าดีแต่อ๋อ
เจ้า
เข้าท่า
ก็ถึงได้ติดตามรายการอยู่ตลอดอะเจ้า
อืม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  ดีแต่กะ
ถ้าจะข่าวบางรายการก็
อื
ถ้าแบตหมดอะนะ
ม เออเออเออ
พอดีแบตหมดละ
อ๋ออยู่ไหนก็ได้
จะกันจบแต่กันจะแม่จะแชร์ไว้จะดูโดยไม่รู้นะเจ้า
อื ม อยู่ไหนก็ได้ยินหมดเนาะ
เจ้าตั้งแต่ตีสามตีสี่ก็ต้องได้ฟังมาตลอด
อืม เออดีละ ยินดีนะเนอะเนาะยินดีนักนัก
เจ้า เจ้าการไล่สาเจ้า
บุญกำบุญจูบุญฮักษา เหลือแถมหกนาที ศูนย์ เก้า เก้า แปด สาม หก หก สาม สอง สอง ศูนย์ เก้า เก้า แปด สาม หก หก สาม สอง สอง ได้สักโหลก็ยังแควนนะอันนี้ได้สายที่เก้าข้างแหมสามอ่ะไปเป็นสามสุดท้าย สามจังหวัดกะก็ว่าสามอำเภอ <laughs> อ้าว บัดดีโทรไลน์เนอะเฮอโทรทางโทรศัพท์อย่างเดียวเนอะ ถ้าโทรไลน์มันได้นะรู้นะห้ามโทรไลน์ เฮอโทรเฮอโทรใจเบอร์โทรอะ ถ้าโทรไลน์นี่ยุ่งนะ เฮอเฮอโทรตามเบอร์ที่บอกนะ เบอร์อะไรอย่างก็เบอร์เนี่ยก็ศูนย์ เก้า เก้า แปด สาม หก หก สาม สอง สอง โทรไลน์นี่มันได้อะนะ เจริญปอนมันศูนย์กัน
เจ้านมัสการเจ้า
อ่า จากตังใด
เจ้าสันกำแพงเจ้า
จันกำแพงนี่ตำบลหยัง
ตำบลห้วยทรายที่ท่านพระครูมาเทศเมื่ออัน
อ๋อ
ตุลุงอะไรเนี่ยนะละรัตรัตนวิบูลย์นะเจ้า
เออเออเออก็ใจได้อยู่ อื
เจ้า
มยังเหนียวแน่นกันอยู่เนาะ
เจ้าเจ้าฟังทุกวันเจ้า
เออ ฟังกันเหนียวแน่น
แต่บัดนี้โทรมาหา
ฟังกันหลายอยู่ก้า
ข้อหลายขนาด
อืม
อันเมื่อลำปางเจ้าก็ฟังนะที่ท่านไปลำปางอะเจ้า
เออเป็นดีม่วนเห็นเนาะ โอ
เจ้าไปที่เคยเป็นนกเป็นหนู้ไปจับอยู่ตรงนั้นพออ่ะ
เออเป็นยังก็เหมือนเขาได้ไปนะกะ
พ่อที่จัดรายการจุตนจุองค์อะเจ้า
เนี่ย อืม ม่วนใจดีเขามีวิทยุอีกเขาก็ดีไปอย่างนะแต่
เจ้าเจ้าฟังจนจบแล้วเมื่อ้คืนก็ฟังเห็นเจ้า
โอ ม่วนเปิ้นอยู่ไหนอยู่ไหนเปิ้นไปกินไปตันอย่างที่ไหนได้หู้ได้หันเนี่ยโอ้มันเป็นกุ้ยแก้วเป็นกุล
เจ้าเจ้า
เป็นกุลแต่แต่
ม่วนขนาดอะ
อืม เออ ยินดีนะเนอะ
ค่ะ เจ้าเจ้าเจ้านมัสการเจ้า
เออยินดี เราอ่อนก็สวดเก่งนะธรรมจักรเนี่ยปหนึ่งปสอง เจริญปอนสายที่สิบเอ็ด
ให้สาเจ้า
จากตังใด
จากที่มาใกล้มาใกล้ตาก้ว่า
โอ ตังใดกะหน้าวัดนี่กะ
เจ้า
มาใกล้บ่ไกลหน้าวัดนี่กะ
เจ้าหน้าวัดอยู่ได้
ยายอ้วนยายอ้วน
เจ้า
ฟังงั้นเมื่อคืนนี้นี่ฝ่ายอันอันห้วยตองซักได้ยินทีก่ะยายอ้วน
เป็นอย่างนี้เจ้า
อ๋อเหมาะอะเนาะ
เหมาะไหม
เหมาะ คนเมืองน่านเบิ่นว่ายายก็ยายอ้วน
ฮะ
พอขยันว่าได้ก็
เหมาะ
ก็เดี๋ยวมาแล้วกะ โทมตันนี้
เจ้า ไหวสายเลยเจ้า
เออพอขยันมาเหกะมา มันลาเหกะมา เหมาะเออฟังกันนี่นะที่ฟังท่านเขามูนี่นะ มันถึงเหมาะเต้ๆ คนเมืองน่าน โอ้เปิ้นฟังกันหลายเนอะเมืองน่านเนี่ยนาหมื่นนาน้อยเวียงสาตาวังผาเนี่ย แต่มันโทบัดตันในท่านนี่หรอ อ่าไม่เป็นยังเต้งเอาเจริญปอน
ไหว้สาเจ้าแม่มาเรียวสันหลวงเนอเวียงหนองร่องนะ
จากตังใด อ๋อเมินไหนมาเหตุเตื้อเนาะ
วันนั้น โอ้ยที่เต็กหาท่าน
เอออันกะ
กูมันตึงมาตันเปิ้นวันนี้นี่ตันแล้วบอก
อ๋อ จับแล้วบ่กำนี่หืม
เจอเจ้า วันนั้นไปนะโอ้
ไปเหมือนกันกะ
ม่วนเตะม่วนว่า
เออแล้วถึงบ้านกี่โมงน่ะแม่
เออ ถึงห้าโมงกึ่งวันนั้นนะ
โอ้มีไผ
สุดท้ายเลยกะ
มีไผเป็นหยังกะสบายกันล่าเริงกะ
จะขึ้น พอเป็นอย่างสักอย่างสบายดี
ปลอดภัยนะ ก่อนน่ะโอ้รถสี่สิบกว่า
สุดท้าย จุดแล้วหมดอะ
นะ
แม่ก็ปีกอะ
ก็มีไผเป็นโควิดสักคนเนี่ย
แล้วใจ เออบ่เป็น
ก็แน่กะคนดึงสี่ร้อยไปกลัวกันไปเลย
เออ คนใดก็ม่วนเจ้า
เออ ไปตื่นกันไปเลยนี่
อ๋อแม่มาเรียว แม่มาเรียวตาคนนี้นะปฐมนเตะม่วนว่านั่นนะ
เลยมันได้ไปไหน มันจะไปเป็นอย่างนั้นเนาะ
เจ้ามาเป็นเรื่องที่
เออเออเออ
เนาะ เจ้าเป็นกำลัง้ใจเน้อฟังอยู่เน้อพระอาจารย์
โอ โมทนาเนอ สาธุ
เจ้า
มันไปติดปุ่นไปติดปุ่นวงเล่าว่ากับคาราโอเกะไปฮับไปบาร์บนสนามมวยไปนี่ เจริญปอน
เจ้าไหว้สาเจ้า
จากตังใด
จากบ้านโฮงเจ้าเราบะโคง
โอ้ เราบ่คง
เจ้า
โอ้ไม่ได้ยินเมินแล้วนี่เราบ่คงนี่
ฟังอยู่นะเจ้า
ไปบ้านแพะกะ งานน่ะงานพระราชทานเพลิงศพน่ะใกล้ฮันรู้เนาะ
เจ้า จะไปกะวันนี้กับแปดเปิด
แพะปง แพะปงน่ะ
เจ้า
เปิ้นเปิ้นเปิ้นนั้น วันที่สิบแปดกะ อ๋อก็ตุลุงยองไปปุ่นแล้วมีตัวแทนไปปุ่นแล้ว
เจ้าพระครูมาก่อนเจ้า โอ้ เออแต่ก็จะเอาอัน
เออเออเออ นอนปุ่นหรอ
เอาซองไปหอมตุลุงยองเจ้า
เออไปฝากกันเถอะเนอะ ฝากกันเถอะ
เจ้า
ยินดีเนอะ
เจ้าเจ้า
อืมสาธุเอาสุดท้ายที่บันหงนี่ ปิดโทรก่อน ทวนสายกันนะแม่แก้วอวดร่างวังเหนือสายที่สองตาโจกด้วยรอสายที่สามป่อบุญธรรมโป่งหนองซีแม่จันเดินสายห้าแม่จันแปงยิ้วหกนันตลา